คุณพ่อเช่นกันครับคือครูหมอวิษณุครับ
ครับผมก็ วันนี้ผมก็ขอมาในนามของตัวแทนนะฮะ ผู้คณะผู้ทำงานนะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยานะก็ ขอกราบขอบพระคุณนะคุณพ่อภัทรพงศ์ศรีวรกุลนะที่ได้มาอยู่กับพวกเรานะร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมสุขนะฮะทำกิจกรรมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างกับพวกเรามาก็เป็นระยะเวลาประมาณ 12 ปีใช่ไหมครับ ครับผม ก็ครับก็กราบ ขอบพระคุณคุณพ่อไว้ในโอกาสนี้เช่นกันครับขอให้คุณพ่ออายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ อยู่กับ ก็อยู่กับพวกเราชาวมหาไถ่ตลอดไปนะฮะถึงแม้ว่าพ่ออาจจะไปทำงานที่อยู่ที่เชียงใหม่แล้วแต่ว่าก็เราก็ยัง มีความรำลึกแล้วก็คิดถึงคุณพ่ออยู่ครับถ้าว่างๆคุณพ่อก็มาเยี่ยมพวกเราได้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอเชิญตัวแทนนักเรียนในที่เรื่องคุณพ่อนะครับ เชิญคุณพ่อตรงนี้นะครับ คุณชิดเชิญครับ คุณแม่เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ซึ่งนักเรียนได้รวมเงินนะครับได้รวมเงินกันนะครับแล้วก็ได้ทำรูปกรอบรูปให้คุณพ่อนะครับรูปซึ่งเป็นรูปสมัยที่คุณพ่อมาทำกิจกรรม นะครับที่โรงเรียนครับถ่ายรูปร่วมกับน้องๆนักเรียนอนุบาลนะครับ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
ครับ สมัยหยกเพชรตัวเล็กๆนะครับ ครับผม ครับ ปี61ครับปี61โอเค สุดท้ายนี้นะครับผมอยากเรียนเชิญคุณพ่อนะครับได้กล่าว เล็กน้อยนะครับแก่นักเรียน ตัวแทนนักเรียนตัวแทนคณะครูตัวแทนของศิษย์เก่าที่อยู่ตรงนี้นะครับเรียนเชิญคุณพ่อครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะคุณแม่ซิสเตอร์หมอชิดนะครับ คณะครูศิษย์เก่า
ท่านจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่นะครับท่านจะย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่นะครับคุณพ่อ
แล้วก็พวกเราทุกคนนะ วันนี้พ่อก็ดีใจที่ได้แวะมา แล้วก็รู้ว่านะพวกเราที่เรียนอยู่ชั้นม.3 เนี่ยนะมีทั้งหมด6คนนะที่จะจบนะไม่ว่าจะเป็น
ท่านจะย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
เฟิร์น นะเป็นฝนเป็นฝ้าย นะวายอรุณแล้วก็ตั้มนะก็เป็น6คน นะเข้ามาอยู่ที่นี่12 ปีอย่างที่ทาง ครูประทีปได้บอกนะตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยพี่โอ๊คยังเป็นนักเรียนอยู่เลยตอนนั้นเนาะพี่มิตรก็ยังตัวเล็กๆอยู่เลยเป่าใบไม้เป่าอะไรอยู่เลยตอนนั้น พี่วรเชษฐ์ตอนนั้นก็ยัง เป็นคนเล่นเปียโนนะใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะก็ได้เห็นนะหลายคนก็จบไป นะหลายคนก็ตอนนี้ก็กลับมาเป็นคุณครูแล้วนะก็ดีใจนะครับพ่อไปอยู่ที่นู่นก็คือไปอยู่ที่อำเภอแม่แจ่ม
ย้ายไปเชียงใหม่ครับผม
เคยได้ยินไหมอำเภอแม่แจ่ม เคยได้ยินไหมลูก
ย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
อำเภอแม่แจ่มเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับดอยอินทนนท์ ดอยอินทนนท์คือยอดดอยที่สูงที่สุดของประเทศไทย นะครับที่มี พระมหาเจดีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระราชินีนะจากก่อนถึงยอดดอยอินทนนท์เนี่ย10 กิโลเขาก็จะแยกซ้ายไปประมาณ22 กิโลก็ถึงอำเภอแม่แจ่ม นะเขาก็เคยอยู่ที่นั่นเมื่อ25 ปี เป็นดูแลชาวเขาเราเรียกว่าชาติพันธุ์เนี่ยแล้วเผ่าปกากยอ เผ่าปกากยอก็คือคุณครูวีรชัยเนี่ยแล้วก็เป็นเผ่าปกากยอเขาจะไม่ได้เรียกเป็นเผ่ากะเหรี่ยงนะมันก็เป็นการไม่ได้ให้เกียรตินะก็เรียกว่าปกากยอ นะก็เป็นชุมชนที่เป็นคาทอลิก นะ แล้วก็มิชชันนารีไปเริ่มที่นั่นหมู่บ้านที่พ่อดูแลคือหมู่บ้านป่าตึง ที่เรียกป่าตึงเพราะว่ามีต้นตึงเยอะ ต้นตึงเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เขาเอาใบมาทำเป็นใบตองตึงที่เขามุงหลังคา นะครับก็จะสานเพราะบ้านของชาวปกากยอไม่ได้เป็นบ้านเป็น ปูนสมัยก่อนเป็นไม้ไผ่ แล้วเขาก็สานสำหรับเดินบนบ้านแล้วก็เสาเป็นไม้ไผ่หลังคาก็จะเป็นใบตองตึง แต่ปัจจุบันเนี้ยเขาก็สร้างถาวรมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่ให้ไปตัดต้นไม้เพิ่มขึ้นแล้ว ครับเพราะฉะนั้นพ่ออยู่ที่นั่นก็ยังมีโอกาสแวะมาอยู่ประมาณ3 เดือนครั้งหนึ่งที่จะกลับมาที่พัทยาเพื่อที่จะมาเซ็นเอกสารมาต่างๆเนี่ยแต่ถ้ามีโอกาสกลับมาก็คงจะมาแวะเยี่ยมพวกเราแล้วก็ขณะเดียวกันนะก็อยากจะให้พวกเราในอนาคตอาจจะมีโอกาสนะได้ขึ้นไปเยี่ยมบนดอยสัมผัสชีวิตหนาวนะถ้าไปช่วงหน้าหนาวก็จะดี นะเพราะอยู่พัทยาไม่ค่อยได้ใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมฮะนะมีที่พักให้นะเราจะนั่งรถไฟไปแล้วก็พ่อมารับอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็ขึ้นไปนะคณะครูศิษย์เก่าเนาะก็เชิญนะยินดีต้อนรับนะก็ถือว่าพ่อก็เหมือนกับได้ไปเตรียมทางที่นู้นแล้วแล้วก็ถือว่าได้รู้จักกันแล้วนะงั้นก็มีโอกาสก็ ไปไหว้ นะไปขึ้นดอยสุเทพนะไปดอยอินทนนท์เขตนั้นน้ำตกก็มีเยอะนะน้ำตกแม่กลางน้ำตก วชิรธาน นะซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยมาก นะยิ่งหน้าปลายปีเนี่ยก็ยังมีน้ำตกใน ความชื้นของเนี่ยนะงั้นก็เปิดท้ายกับพวกเราที่ได้มีโอกาสได้ไปนะ ก็ ขออวยพรนะลูกๆทุกคนนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงเพราะหลายคนก็กลับไปอยู่ที่บ้าน นะครับเพราะฉะนั้นกลับไปอยู่ที่บ้านก็เราก็ทำหน้าที่การเป็นลูกที่ดีใช่ไหมครับอะไรที่เราช่วยได้นะช่วยพ่อแม่เราได้เพราะเราอยู่โรงเรียนเราเคยทำอะไรยังไงกลับไปบ้านก็ขอให้ปฏิบัติอย่างนั้น ดูแลตัวเองได้นะช่วยอะไรได้ก็ช่วยที่บ้าน นะครับในขณะเดียวกันก็พยายามดูแลรักษาตัวเราเองด้วยนะเพราะหลายคนก็เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะเรื่องการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเนี้ยนะอย่าไป ใช้ชีวิตเสี่ยงนะครับนะผู้หญิงก็เหมือนกันนะเราอยู่ก็ต้องดูว่าเป็นที่ที่เราจะไปไหนมาไหนก็ต้องบอกกล่าวผู้ใหญ่รับทราบเนาะเราก็เป็น หนุ่มสาวแล้วนะก็คนอื่นเป็นห่วงเหมือนกันนะครับนะก็เราต้องดูแลตัวเราเองด้วย นะพอเธอมาก็จะได้มาเจอกันนะครับเอาล่ะขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
คุณพ่อครับ ก็พ่อได้เปิดทางพวกเราแล้วครับถ้าเรามีโอกาสไปหาคุณพ่อไหมครับ เราไปแจกพ่อไปสัมผัสอากาศหนาวครับ ให้เราขอบคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณพ่อเลยคุณพ่อเชิญข้างบนเลยนะครับเชิญข้างบนเลยนะครับจะเป็นพิธีของนักเรียนอนุบาล
เอาไป